เริ่มเลย เริ่มเลย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน บ่ได้ บ่ได้ลูก บ่ได้ นี่นะ นู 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 สบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีป้าลุงสิ สบายดีก่อน โอ้ แนมนำเอื้อยนะพี่น้องเอ้ย เอื้อยเนยมาแล้วบ่ ครบ 8 เดือนเต็มแล้วพี่น้อง
8 เดือนเต็มแล้วเหรอ
แม่นจ้า
ถ้า 8 เดือนเต็มเลย
แม่น อีกบ่โดนนี่ก็ฮอดปีแล้วนี่นะเนยเอ้ย 8 9 10 11 12 อ่ะ
2 8 10 9 เดือน 8 9 10 11 12
เดือนหน้าพู้นแหละ
เดือนหน้าถึงฮอด 9 เดือน
แม่น
เขาเฮียนอีกคน
แม่น น้องเนยก็เหลืออีกเดือนหนึ่ง เบิดเดือนนี้ก็เดือนหน้าออกมาก็แม่นแล้วพี่น้อง เปิดเทอมเข้าโรงเรียน มีพี่น้อง FC ถามอยู่ว่า น้องเนยทำไมไม่ไปโรงเรียน ปิดเทอมจ้า ยังบ่ทันได้เปิด เปิดวันที่ 9 เดือน 1
วันที่ 10 เดือน 1
โอ้ บ่แม่น ข้อยเว้าผิดพี่น้อง
วันที่ 9 เดือน 1
เปิดเรียนนะเดือน 9 วันที่ 1
เดือน 9 วันที่ 1
แม่น ถูกต้องอันนี้ เมื่อกี้นี่เว้าผิด อาหามก็สิไปโรงเรียนบ่ เฮ้อ ไปบ่ ไปบ่ เพิ่นไปเห็นในเมืองพี่น้องเอ้ย
ทางอยู่บ้าน
เคาะประตูแนมหันแนมนี่อยู่ตลาดปากซองเด้ แล้วพอสิขึ้นรถมาเพิ่นไห้ เคาะรถพ่อใหญ่ปึ้มปึ้มอยู่
แม่เด้
อาหามจะไปปากซองอะได้
อ
เนยยังบ่ทันได้ไป
ไปเถอะหนู
ไปเทื่อหนึ่งบ่ เดี๋ยวใกล้ๆเขาโรงเรียนซะก่อนสิพาไป
งานของเฮียนภาษีไปเสือ ภาษาของเฮียนเจ้าอะ
แม่น
เฮียนเจ้าแล้ว
ซอยแม่เฒ่าเลี้ยงงัวแหล้วเฮ้ย สิพาไป
เขาเฮียนเจ้าแล้วเลี้ยงไก่ดี มันบ่มีโต๊ะหนังนายเตอ
มีดอก
นี่ ถ้าวันอาจารย์ดีของปนึง
จักแหละบ่ฮู้คือกัน บอกพ่อใหญ่อ๋อยเด้อ พ่อใหญ่เราอยากเข้าอยู่บ้านนาโมง เราบ่อยากเข้าอยู่ศรีสว่าง
สีสว่าง
เราบ่อยากปั่นรถถีบไกลว่าซี้ น้องนาชาสิได้ย้ายโรงเรียนมาเรียนอยู่โรงเรียนน้องเนย อยู่บ้านนาโมง
โรงเรียนขอนะครูทั้งที่ก็ครูใจดีใจหลายเด้อ
<laughs>
ครูจะเป็นหยัง ครูจะเป็นหยัง ใจหลาย ใจดีแหละ ครูขอสื่อครูนี่ ครูชุขอ ขอครูนี่
เดี๋ยว
คนนี้ผู้หญิง
มีปีนี้แหละเพิ่นกระปี้กระเป๋าอยากไปโรงเรียนแน่น้องเนยก็ได้ใหญ่ขึ้นแล้วเริ่มอยากเรียน ฮู้แล้วเฮ้ย
อีก5 จักปีและเนยก็ยังจัก อันนี้ยินว่า เนยนัดว่าเจ้าละ6 ปี ตอนนี้ยังสิ6 ปีอยู่
<laughs> โอ้ยแม่บ่แม่นดอก มัน8 ปีปะหาแหนยังลูกแหนยัง
ยัง8 ปี
จ๊ะเอ๊ะมาหันจักปีมาหัน
8 ปี
มาหาก็ฮอด8 เดือนที่8 เดือนเต็มแล้วเฮ้ย
8 ปีป้าย นัดหนักต่ำกว่าใคร นัดยังกันใคร นัดอยู่
หาเพิ่นหาแต่เสียแต่นัวเลยหากระตื่นนะแม่ก็เอาลงมา ฝนก็ยังตกลิ้นปล่อยๆอยู่นะ
ห้ามหน่อยนะ8 เดือนแล้ว8 เดือนเต็ม
8 เดือนเต็มแล้ว
ไม่ใช่ 9 เดือนหรือคือมันใหญ่จังชื่อ8 เดือนเลยสูงขึ้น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 
ใหญ่ซำนี้แหละเฮ้ยน้องก็เลย ไปเที่ยวละสเต็ป
9 ปี
<laughs> เนยก็ยังใหญ่ซำนี้7-8 ปีแล้วเนาะฮะ
ก็เบิ่งพัฒนาการนอกไงเด้ค่ะแต่ก่อนเห็นยังคานก็ยังบ่ได้ ว่าคงมีคานได้จับยังได้
จับยืนได้
จับยืนได้เห็นซำนั้นเลย
<laughs> เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่คอยอยู่ห
ก็ยังให้ตัวอยู่ไปอยู่มาตัวเหงาเลย ยังว่าน้องบ่ใหญ่อยู่บ่ใหญ่แล้วได้
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
อีกรอบนึงเด้อพี่น้อง
ำสวัสดีป่าลุง
กินข้าวนำกันเด้อจ้ามื้อนี้เสนอเมนู
แกงไก่ใส่ปีแน่
ดูดิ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 จึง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 
มามากินเลยนะกินเลยกินเลยบ่ทักกัน กินก่อนกินก่อนกินก่อน
ไปตลาดบ่มา
โอ้ยเขาบอกมาหรอกว่าถูกคน
เอามาห้ามขึ้นรถด้วย
ขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยกินข้าวมา
กินรถ
ล้างมือจริงเลย ล้าง
แพงเนอะแพง
กระหล่างที่
กินข้าวเช้าไปเลยของงานขึ้นรถแล้ว
เอา จับเองโอ้ยมันจะใส่แต่บนนั่นน่ะ
ไปถอยห่างๆออกแม่
ข้าวในมือลูกหาเสียหาย กินได้ไหมลูก
ยับออกเลยค่ะยับไปได้
ปลา
สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเบิ่งหมูที่มากันนะ มันกามันกาเก็บบ่
ทำ8 เดือนเต็ม
แค่แล้ว ไปเรื่อย
ไปเด้อเต้แล้วครับผม
แบบเรื่อยเลย มา8 เดือนแล้ว
เหม็นขี้เป็ดขี้ไก่เลยเนาะ ทางไหนโอ้ลมมันมาทางนี้
มันสิบายแมงวัน <laughs> เอาให้ดำๆ
เอ้ย
เห็นดำมันสิจับแมงวัน คนสิจับ
จังหวะก่อน
สาวพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ
ทุกปี
แม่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 สบายดีพี่น้อง
เอาค่ะ
เงินตัวมาขาวตัวนี้
เอา
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่
เห็นยัง ยุบสักก่อน
อย่างเป็นคำเลย
ให้คุณใส่
โอ้ยบ่ได้เกี่ยวกับข่อยได้ข่อยเฮ็ดแต่เก่าที่สม
ยุบขึ้นเลย
ขึ้นมาว่ามันผดละลายไปเบิดเลย มาค้ามเบิดเลย
มันยุบใส่
ใส่ลายโพด
ตัวมันข้าวพวก
ไปแล้ว
ไปมาอ่อน
อยากได้ข้าว
คันอยากเกิน
ใส่ได้ป่ะฮะใส่ปากไม่ได้บ่ได้บ่ป้าถือเคยมันออกนะ ได้มันกิน
เต็มปากอ่ะหยาบาดเนี่ย
อ้าวกุ๊กว่ะค่อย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  หยัดเลย หยัดเขาได้ยำ <laughs> แล้วว่าสิกัดเท่าละหน่อยบ่แม่นบ่บ่อนจะได้ถือคักบ่นี่ ที่เคยจะมือ
ถือให้จนจับยืนได้แม่ง
อยู่ได้เลย
เอาว่า
คืน
มันต้องสิย่างให้บ่
มันอยู่เลย
ค่อยค่อย
สิจุกเลย
เก็บมาห้าม4 เดือนมันยังขาดมาหลาย1 เดือนอะไร
มันเป็นอะไร1 เดือนน้อย
น้อยกว่า น้อยกว่า
มันก็ไป
8 เดือน น้อยกว่า
วิทย์มือนี้ได้เนาะมันจะมา
เออ
ไว้ไว้เออ
มาเชื่องว่า
บ่มีนะปากเบิดแล้ว
มันจุกกระเพาะ
ลงแล้ว
มันจุกลง แต่เขาในมือมันถือเขาไอ้ก่อนจะถือครับ8 เดือนแล้ว มันสิเสียมอย่างมัน9 เดือน 10 เดือนเป็นอย่างแล้วแบบเนาะฮะ
เดือนอยากกินอย่างได้
บ่อย่างนะครับแล่นแล้วเนาะ
แล่นบ่
9 เดือนอย่างแบบนี้ ยืนได้นำ
จัก บัดแล่นได้กับพ่อแห้ง
มันจะไป
ระวังนะบัดนี้
มันจะไปแล้วบัด
ไปไหนอย่างเดียวแล้วสี่ไปไหนอย่างเดียว
น้องช้าแล้วบัดนี้
เจ็บมันหัว
อืมโดดไม่ได้เลย
เออก็ได้ <laughs> ดอกไว้ มันแย่เข้าปากเอง จะเขียวนะ หืมมือนะ เรียกบางอย่าง
มันยังเข้ามา
ไม่รู้นะ
ไก่
จะมือแปะ
ตา ตาเป็นไง เรือหายเรือหนี
จะปรับแล้วนะ เก่งจริง
มือบ่ปมือบ่
บ่เขาครับ มันขาวที่หยำไม่ได้ขาวบ่ขาวกับที่หยำ ขาวเพราะยังอยู่มืออยู่ไม่ปากก็ยังหยำเลย
มันหายได้แบบถือปรับเลยเนาะ ก่อนวับ
นี่เรียกสองยังเลย
โอ้แม่
เด็กแมว เด็ก เด็กว่าเด็กแมวค่ะ
แม่เล็กง่วงบ่
<laughs> เรียกงัว
เอาเลย
วันนี้จะถือเลขซื้อเลขงัวเด้อ
ให้ เด็กแมวทำแบบเด็กง่วง
เลขงัวมันจะเป็นเลขกวาง
เลขงัวผมมีเหรอ
โอ้ย
เลขกวาง
เด็กกวาง
ขึ้นในพันหน่วยจะจับข้าม2 บาทเขาเอาหาย
เลยจับของบ่ได้
มันจะซื้อแล้ว ซื้อก็
อาหารอีแม่เขาจะไปเลย แม่ปาก หักบ่เห็นอะไรเนาะเดี๋ยวนี้มืออื้อบ่ฮือเลยเนาะซื่อๆเบิ่ง มันเสียซิมใหม่
แต่เยอะก็เป็น
มันต้องคอยบ่ได้หิว กินนมมากับ
คำใหญ่โพด
เพิ่งกลับเดือนคำประมาณทำนี้แหละประมาณ
มันหยำ
นี่9 เดือน 9 เดือนใช่ไหมก็ได้ชีก็ได้
โอ้สนามรบทุกคน
อย่าปากเลยมันจะก่อนเอา มันบ่หามัน อืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เบิ่งให้น้ำใส่ขวดนี่ก่อน
ก็ล่ะ
เบิ่งแล้วบ่ น้ำก่อน
แบ้ แบ้ ตัวมันคือไก่ตัวใหญ่ไก่ตัวน้อย
ไก่ตัวน้อยบ่
โอ้ยหมูมันเตะจะขาหัก
มันเตะมันขาหัก
เกลือหมูเตะ
กินน้ำบ่ กินน้ำไหม กินน้ำไหม
ก็สินะ
แดง
มื้อนี้เลขสิออกอัน เลขออกขี้เข็บเด้อมื้อนี้เด้อ เลขออกขี้เข็บกับเลขบักหอย ซื้อหูละ 100 เบิ่ง พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ สบายดี